อุ้ยหอมดอกอะไร ดอกอยู่ข้างห้องเราอะเหรอ เนาะ อย่าจิ้มตาน้องเด้อลูกเด้ออย่าจิ้มตาน้องเด้อ เอา ก็เตะแห้งแต่บัดที่นี่ <laughs> เดี๋ยวเอาขาไปจิ้มพี่ <laughs> ขาปุ่มปุ่มนี่ตีนปุ่มปุ่มนี่ ตีนปุ่มปุ่มนี่ไปถีบน้องเฮ็ดยัง ถีบน้องทำไม อย่าไปจิ้มตาน้องเด้อมืออย่าไปจิ้มตาน้องเห็นไหมน่ะ เท้าเท้าตูดบักลาไปอีกแน่มือน้องถึง มือใหญ่ถึงไหม ไป เดี๋ยวไปอีกตา สิจิ้มตาน้อง บอบอตูดผ่าไปเลยตูดผ่าไปเลย มึงดูน้ำน้ำหยิกกัน <laughs> อ้าวเร็วเร็วเร็ว เออตูดผ้าไปบัดนี้ตูดผ้าไปโอเค ไป <laughs> อยู่ใกล้กันมันตีกัน อยู่ใกล้กันมันตีกัน ชึบโอเค เอ้ยคือเก่าหันแล้ว <laughs> เอา ระวังสักหน้าเจ้าของยังบ่ทันรู้จักความ เอาใส่เจ้าของบางนั่งนั่งอันนี้ใส่หัวเจ้าของดังปกไป <laughs> เอ้ยติลูกละ เอาเอาเอาถ้างั้นเลยเอาเล่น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 เอาเล่น แต่ว่าเพิ่นนี่จับใส่ปากไปแล้วเด้ อ่านั่นเห็นบ่หาหม่องจับนานเห็นบ่ อ่าเจ็ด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 รู้อยู่ว่าจะต้องคาบตรงไหนอะรู้อยู่เอาเอาขาซอยเอาขาช่วยโอ้ยได้ยังลูกได้ยัง โอเค เก่งมากเก่งมากได้แล้วได้แล้ว เก่งจังเลยคาบได้แล้ว คาบได้แล้วเก่งจังเลยสองมือสิลูกสองมือสองมือ อย่าใส่หน้าตัวเองนะอย่าใส่หน้าตัวเองนะอันนั้นนั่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 น นั่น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  นั่นนั่น นั่นนั่นมันจิใส่ตาเจ้าของ <laughs> มันจิใส่ตาเจ้าของพ่อแล้วลูกพ่อละ อะไรลูก อะไร นี่ลูกจับอย่างนี้นี่เอาจับอย่างนี้จับเอาจับเอาเออบักหลากำลังจับเป็นอีหลาจับเป็นแล้วเอาเอาไปไปไปเอาน้ำใส่ปากเจ้าของ มันโอ้มันไม่ลงตัวเหรอลูกมันไม่ลงตัวเหรอโอเค เอาอีหลาก็เอาลงพัดแม่มันถึงปากแล้วแหมเออ เขาพยายามจะเอาใส่ปากอยู่นะอะชิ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 เอาลูกอ่ะเออ มือจับเอาตะลูกมือจับเอา อืมรู้จักจับแล้วเอาจับเอาลูกจับเอาใส่ปาก <laughs> ยิ้มแฉ่งเลย